อัปเดตราคาทองคำในประเทศ ทั้งทองคำแท่ง ทองรูปพรรณ กระชับฉับไว เพื่อไม่ให้พลาดราคาในวันต่อไป อย่าลืม กดติดตามช่องด้วยนะคะ สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวก แปดจุดห้า ดอลลาร์เมื่อคืนนี้ ยี่สิบสี่ กันยายน เนื่องจากนักลงทุนเข้าช้อนซื้อเก็งกำไร หลังจากสัญญาทองคำลงติดต่อกัน สาม วันทำการก่อนหน้านี้ นอกจากนี้การเปิดเผยจำนวนคนว่างงานรายสัปดาห์ที่สูงเกินคาดในสหรัฐ และความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การเลือกตั้งในสหรัฐ ยังเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย นักวิเคราะห์กล่าวว่าแนวโน้มระยะกลางของราคาทองคำยังคงคึกคัก ส่วนราคาทองคำในประเทศเมื่อวานนี้ผันผวนอย่างมาก ราคามีการปรับเปลี่ยนถึง แปด ครั้งภายในหนึ่งวัน ราคาทองคำวันนี้ในประเทศไทย วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ประกาศครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้า นาที ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ มาดูราคาทองคำรูปพรรณแยกประเภทตามน้ำหนักกัน ราคาทองคำรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทอง หนึ่ง บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ทอง สอง บาท ขายออก ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ทอง สอง สลึงหรือ ห้าสิบ สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทอง หนึ่ง สลึง ขายออก เจ็ดพันแปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ทองครึ่งสลึง ขายออก สามพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาทั้งหมดนี้ยังไม่รวมค่ากำเนิดแต่ละร้าน ตามขนาดและลวดลาย แต่ส่วนมากจะราคาเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาท ก่อนที่จะซื้อทุกครั้งโปรดตรวจสอบราคากับทางแต่ละร้านให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
Nachher gut schütteln, die Kante leicht schräg haben, das Kies gegen die Kantenrand nehmen. Nachher mit einem konstanten Anstellwinkel vom Wasseroberfläche.